บอกเลยว่าคันนี้โหดครับผม remap เสียงมาโหดเหมือนเดิมครับผมนะฮะโบหอนแล้วก็เดินหอบนะครับผมนะฮะเด้ ตาม step ตาม step นะฮะเราเช็คสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง น้าป๊อป 3D นะสำหรับคลิปนี้นะผมพาทุกคนมาเล่นนะครับผมนะเจ้าเพชรเจริญนะครับผม 2024 นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมอีกแล้วนะฮะก็มากับเทเลอร์จิก้านะครับผมนะคันนี้แบบออกงานบ่อยนะครับผมนะฮะนี่เพราะว่าเป็นดีไซน์ที่น้าป๊อปสร้างขึ้นมาเองนะครับผมนะฮะนี่นะ ส่วนรถเกี่ยวนะครับผมนี่มาดูครับผมนี่นะฮะเป็นเพชรเจริญการช่างครับผมนะ มาในโทนสีของ สีน้ำเงินนะครับตัดด้วยเลดนะฮะแล้วก็มีแบบแซมสีม่วงเล็กน้อยนะครับผมนะฮะนี่ ช่วงล่างเขาดูนะครับ เป็นสีดำนะฮะแล้วก็ตัวเดินนี่เป็นออกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับผมนะฮะนี่ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับผมนะฮะรายละเอียดนะครับผมแล้วเราเอารถลงก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ไปครับนี่อ่ะ
Okay.
สตาร์ทเครื่องวางบันไดก่อนนะฮะ สวยงามครับผม นี่เอาไปครับ กระโดดขึ้นรถเกี่ยวเหมือนเดิมฮะ นี่ปีนข้างหน้าเลย <laughs> เฮ้ย บอกเลยว่าคันนี้โหดครับผม remap เสียงมาโหดเหมือนเดิมครับผมนะฮะโบหอนแล้วก็เดินหอบนะครับผมนะฮะเด้ตาม step ตาม step นะฮะ แตรลั่นๆนะครับผมลั่นทุ่งเลยนะครับผมนะฮะโอเค เราลงกันเลยครับ ค่อยๆค่อยๆ นี่ครับ เฮ้ยล้อไม่หมุนเลยอะไหลครับผม อันตรายมากฮะ มืออาชีพมืออาชีพครับผม สุดจัดครับ นิ่มๆนิ่มๆ คันนี้เป็นคันที่ผม ปลื้มที่สุดเลยนะครับผมนะสำหรับ มอดรถเกี่ยวนะครับผมคันนี้เป็นคันที่ผมชอบนะฮะ แบบมันดูทรงแบบว่าสวยงามทุกคนดูนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับผมเพชรเจริญนะครับผม PJK นั่นเองนะฮะคันนี้เลยฮะ นี่ก็เป็นเวอร์ชั่น 2024 ครับผม นี่ครับ ไม่ล้อไม่หมุนเลยอะฝั่งนี้ <laughs> แปลกๆครับผมนี่ฮะ โอ้โหเงาแว็บนะฮะรถใหม่เลยนะคันนี้ การหมุนครับผม โอ้โห หมุนแท็กนี่สมจริงมากเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันก่อนครับผมรายละเอียดของเจ้าคันนี้ฮะเดี๋ยวกลางอุ้มเลย ไฮไลท์หรือเอกลักษณ์ของเขานะครับผมนะก็จะเป็นท่อนะครับท่อดูดอากาศนะครับผมที่ โผล่ขึ้นมาเหนืออุ้มอีกนะคนนะผมนะนี่ครับเป็นท่อดูดอากาศนะครับผมนี่ สวยงามมากครับนี่พาดูก่อนพาดูก่อนใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งเกี่ยวฮะ แหมมุมนี้มืดครับเดี๋ยวผมปรับแสงเป็นตอนกลางวันก่อนนะฮะ ไม่ได้เลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ด้านหลังเป็นเทอร์โบนะครับผมนะเดินนะครับผมนี่ สวยงามครับ อันนี้ก็เป็น ท่อไฮดรอลิกนะครับผมนะก็ถังไฮดรอลิกนะฮะนี่ หน้ากากเขาก็โอ้โหดูเป็นเอกลักษณ์นะครับผมเป็นไฟ LED ฮะนี่โอ้ยมองไม่เห็นว่าตรงนี้ มืดมืด นะฮะ แสงไฟไม่ค่อย สวยเท่าไหร่ฮะ คลาวดี้ ต้องมีเมฆนิดนึง มีเมฆนิดนึงครับผม นะฮะ นี่ แต่มันก็ยังดูมืดอยู่ทุกคนนะ กี่โมงวะเนี่ย เป็น9 โมงครับผมอยากได้เป็นเที่ยงฮะ เที่ยงสิลูกพี่ อะไรวะ เดี๋ยว โอ้อะไรวะยิ่งปรับยิ่งมืด <laughs> อ่ะประมาณนี้ทุกคนปรับได้สวยสุดแล้วนะฮะโอ้โห อ่ะเดี๋ยวพี่เราขึ้นเกี่ยวกันเลยนะกันนะครับผมนะฮะนี่เราก็ยุ่งแบบเดิมนะผมใครที่อยากได้แมปก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะฮะนี่ เหมือนไฟมันติดตลอดเวลาครับน่าจะมีปัญหาเรื่อง พดเล็กน้อยนะทุกคนนะฮะ นี่ ไฟ daylight อะเบ็ดไฟ daylight แล้วกันนะทุกคนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเกี่ยวกันเลยนะครับผมคันนี้ทำไมร่มไม่กลางทุกคนนะ เดี๋ยวดูดิ มีปัญหาอะไรเนี่ยร่มไม่กลางนะฮะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราลุยกันแบบนี้เลยนะฮะแดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับผม นี่ ไปครับ เราต้องวนไปทางซ้ายครับผมคันชักอยู่ด้านขวาฮะ นี่ลงมุมนี้เลยครับสวยงามฮะ เก็บขอบ ชิดคันนาก่อนนะครับผมนะฮะ นี่เสียงเกี่ยวเหมือนมันเบาๆนะทุกคนนะ ติดอะไรอ่ะนี่ทุกคนนะ ติดคันนาฮะ ใกล้เกินใกล้เกิน เพชรเจริญการช่าง 2014 ครับผม แม่นานี่สวยจริงๆฮะ เป็นนาดำครับผม ดำจากเครื่องนะครับผมนะฮะไอเครื่องดำนานะฮะนี่ มันก็เลยสวยนะครับผม นะฮะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับผม <laughs> แต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเนี่ย สมัยนี้ไม่ค่อย ใช้คนดำเลยนะฮะ ไม่มีแล้วแหละนะฮะ สมัยเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนี่ยังใช้คนดำนาเลยทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ แต่สมัยนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ อ่ะเปิดไฟตั้งหน่อยฮะ เพชรเจริญการช่างครับผม2024คันนี้นะครับผมนี่ เกี่ยวข้าวนาดำครับผม เดี๋ยวทุกคนมีปัญหาเรื่องล้อแท็กนะครับผมเดี๋ยวผมแก้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับผมไปแก้ล้อแท็กเรียบร้อยนะครับผมนะฮะให้เหยียบแล้วก็เป็นรอยครับผมนี่ฮะนี่สมจริงขึ้นครับผม เมื่อสักครู่นี่โอ้โหไม่ใช่เลยนะฮะ <laughs> ไปครับไปกันต่อฮะเอ้ยฟางแบบพุ่งๆเลยทุกคนนะครับผม ชิดกันนาชิดคันนาไปหน่อยครับมัน เกี่ยวไม่ได้ติดนะครับผมนี่ฮะ ยาวไปยาวไปครับผมเฮ้ย สวยงามมากทุกคนแมปนี้ฮะ ผมเล่นแมปนี้บ่อยมากครับผมคลิปหลังๆนี่จะเป็นแมปนี้เลยฮะเพราะว่ามัน สมจริงครับ เหมือนแมปไทยเลยทุกคนนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะผมนะฮะ สำหรับ ใครที่สนใจ mod นะครับผมติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเล่นโหมดกลางคืนให้ดูสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีน้องคอมเมนต์มานะผมว่าอยาก ให้แบบ ขับตอนคืนให้ดูหน่อยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมจะปรับเป็นเวลานะครับ ในตอนแบบประมาณดึกๆหน่อยนะ 2 ทุ่มแล้วกันครับผมนี่ฮะ แต่ไฟรถนี่มันไม่ค่อยผมไม่ได้ใส่ไฟรถเยอะนะครับผมนะฮะนี่ดู เจ้าปีศาจนะครับผมนะฮะ <laughs> แหมเหมือนไฟมันติดตรงแตรด้วยนะ <laughs> แล้วก็ด้านหลังเลยกันเลย เฮ้ย แปลกดีแปลกดีฮะ ไม่ใช่อะไรครับบั๊กครับผม อ่ะเดี๋ยวดูมุมมองคนขับแล้วกันนะฮะกลางคืนนี่ครับผม นี่ต้องแบบนี้ฮะ เหมือนมัน ผมไม่ค่อยได้ เก็บรายละเอียดเรื่องระบบไฟเท่าไหร่ครับผมนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เกี่ยวเล่นกลางคืนครับเพราะว่ากลางคืนมันมืดนะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นรีวิวนะผมรีวิวตัวรถนะผมถ้าผมไม่ได้โชว์ตัวรถนี่ก็จะดูยังไงยังไงอยู่นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเกี่ยวให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะครับแต่มันก็ดูสมจริงอยู่ทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละมันจะไม่สว่างมากเลยนะครับผม มันก็จะเห็นแค่ด้านหน้าของ คนขับนั่นเองนะฮะประมาณนี้แหละนะฮะให้สว่างรอบเลยก็ ต้องติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับผมนะฮะ เสียงเกี่ยวนี่สมจริงอยู่นะครับแต่มันรู้สึกเหมือนเบาเกินนะฮะเบาๆหน่อย นี่เสียงอื้อๆนะครับผมนะฮะ เพลินดีครับฟังแล้วก็ง่วงนอนนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขอปรับเป็นเวลาปกติแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามัน มองไม่เห็นรถนะครับผมเนาะนะฮะ นี่ ผมไม่อยากจะไปยุ่งเรื่องเวลานะครับผมนะเพราะปรับแล้ว <laughs> แสงมันไม่ได้นะครับผมนะฮะ นี่ นี่พ่อหนุ่มคนนี้ครับอย่างเท่ฮะ มือสั่นด้วยทุกคนนะยังไม่ถอนหรือเปล่านะ ระวังท่อลูกพี่ แปลงนี้คันนาใหญ่ดีทุกคนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราเกี่ยวเองดีกว่าฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมจะได้บีบแตรได้ครับผม นี่ฮะเฮ้ย ก็เหมือนเดิมครับเกี่ยวสักหนึ่งอุ้มนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆนะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรครับเกี่ยวข้าวอย่างเดียวฮะ ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์เรื่อง อะไรครับผม <laughs> คิดไม่ค่อยออกฮะ เกี่ยวก็เกี่ยวอย่างเดียวฮะเน้นแบบว่า รีวิวรถนั่นเองเนาะนะฮะ ส่วนเจ้าเพชรเจริญยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับผมนะก็ยังเป็นราคาที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ แพงนิดหนึ่งนะครับผมนะ สำหรับคันที่ไม่มีโปรนะ ทำไมมันกระโดดไปที่9 โมงเลยอะ10 11เที่ยงมันต้องเที่ยงเท่านั้นนะฮะ ถึงจะสวยครับผมนะฮะ ตัวรถจริงนี่ผมเห็นเขาใส่ไฟเนี่ยไอ LED แบบสี่เหลี่ยมนี่รอบคันเลยทุกคนนะฮะ ตัว2024นะผมดูกับ เว็บหนึ่งนะครับผม ก็ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะ ก็เดี๋ยวค่อยอัปเกรดนะ ไฟหลังยังไม่มีเลยทุกคนดู ดูสมจริงครับ ดูด้านหลังนี่ เหมือนรถเกี่ยวจริงเลยฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับใน Farming 25นะฮะ ผมว่านี่รับรองว่าสวยแน่นอนครับผม เดี๋ยวจะมาดู Giant 10 นะผมว่าเขาจะเพิ่มระบบอะไรขึ้นมาครับผมในเรื่องของ texture นะฮะ เหมือนพวกเกม Euro Truck นะครับผมนะฮะ Simulator นะผมจะมี texture ของ AO นะ AO ก็คือทำให้แบบว่าตัวชิ้นงานดูสมจริงครับ เป็นเงาฮะเป็นเงาของชิ้นงานครับผมนะที่มันแบบว่า ไม่ใช่ตกกระทบจากแสงในเกมนะเป็น ตกกระทบใน การสร้างโมเดลเลยนะครับผมนะฮะ ในโปรแกรมเลยนะครับผม มันก็เลยดูแบบสมจริงครับเวลาที่มันไม่มีแสงนะผมไม่มีอะไรนะ แต่คันนี้ผมว่ามันดูมืดนะดู เป็นเลดนะแต่มันมืดนะทุกคนนะครับผม ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ รถมันดูมืดนะฮะ ผมต้องไปปรับอะไรหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมลองปรับดูสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่แตกต่างเท่าไหร่ครับผม มันมืดที่ map นั่นเองนะฮะ จวดจวดนะครับผม นี่บีบแตงเดียวฮะบีบแตงเดียว <laughs> ในดูมุมนี้ฮะ แบตเตอรี่2ลูกครับ GS เลยนะฮะทุกคนในดูสติกเกอร์ตัวใหม่เป็น2024ฮะเพชรเจริญการช่างครับ คันนี้ อู่นี้เขาจะทำแบบว่า รถแรงตามสั่งเลยนะคนนะผมนะใครอยากได้แบบไหนนะผมเนี่ยแรงสั่งได้ฮะ เขาจะสเปคนี่ ลูกค้าก็คือแบบ สามารถ request ได้เลยนะครับผมนะฮะ ว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนแล้วก็ จัดให้ตาม ที่ต้องการครับแล้วก็ตามงบประมาณนะ <laughs> ก็อยากได้สเปคดีต้อง จ่ายเพิ่มนะฮะประมาณนั้นนั่นเองฮะหนักๆนะ นี่ ก็ขออนุญาตไปทางอู่เพชรเจริญด้วยครับผมนะฮะจำลองโมเดลลงมาในเกมครับผมนะฮะ เปิดไฟให้หน่อยแล้วกันทุกคน รู้สึกว่ามันมืดนะฮะ โอเคเดี๋ยวดูมุมมองคนขับแบบ กลางวันนะครับผมเอ้ยทำไมกล้องมาอยู่ตรงเบาะ <laughs> กล้องเอียงนิดนึงนะทุกคนเนี่ยครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมปรับนิดนึงครับผมสักครู่ อ่ะฮะตรงแล้วครับผมนะฮะ สมจริงอยู่ครับผมมุมมองคนขับนะ แต่ว่าทำไมคันโยกมัน แลบออกมานั่นฮะ แหมถ้าเขาใส่แบบว่า ให้มันมีมือคนนะครับผมนะฮะ ให้เห็นมือคนนี่น่าจะ work เนี่ยผมนะ แต่ว่า มันไม่มีครับเวอร์ชัน22ฮะ23เอ้ย25ก็ไม่น่าจะมีฮะ นี่ถ้าขับแบบเร็วครับผมแบบมันจะเร็วเกินเนี่ยตาลายเลยนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ โอเคครับผม ได้เต็มเลยนะฮะนี่ ภาพไม่ได้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมไม่ค่อยปลื้มนะมันมืดนะฮะ จวดจวดครับผม นี่ สี่ชาต้องหน่อยฮะ <laughs> กดไปมั่วเลยนะสี่ชาเลยครับผม คลิปส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ตัดนะครับผมนะฮะจะเล่นแบบ real time เลยฮะ รถเริ่มชะลอแล้วฮะน่าจะ ใกล้เต็มแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวเรา รถอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวให้10ล้อมานะครับผมนู่น10ล้อจอดนู่นเลย ต้องวนกลับนะฮะวนกลับก่อน ทันหรือเปล่า ต้องวนกลับฝั่งนี้เลยนะทุกคนนะครับผม ไม่จะได้ไม่เสียเวลาฮะ เพราะว่าถ้าไปเต็ม กลางแบบไกลรถเนี่ยผมมันก็จะ เสียเวลาเดินรถเปล่านะฮะ เปลืองน้ำมันนะครับผม <laughs> แต่ว่า เกี่ยวฝั่งนี้ก็ มันโดนคันชักนะครับผมนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับมันมีตัวแหวกนะครับผมนี่นะฮะดูเหมือนเป็นตัวแหวกนะครับผมก็ไม่ได้เสียหายอะไรฮะ ก็เป็นการประหยัดเวลาถ้าเราเดินวนแล้วก็ไปเต็มฝั่งนู้นครับต้องเดินรถเปล่านะครับผมมาที่ รถ มาที่รถดัมนะครับผมนะฮะรถ เทข้าวนั่นเองนะฮะ ไปน่าจะพอดีแหละ <laughs> อันนี้เก็บรายละเอียดมาได้เยอะพอสมควรเนี่ยผมนะฮะ ทำให้รถดูแบบเต็มนะผมนะฮะไม่แบบว่างเกินไปครับ ไม่ดูโล่งเกินไปฮะ ชุดพุลเล่ครับ แต่ก็ถ้าเป็นรถจริงนะผมพุลเล่แบบเล็กๆเต็มนะฮะ <laughs> เก็บรายละเอียดไม่ไหวฮะทุกคน เอาแบบว่าคล้ายๆเลยกันมองรู้ว่าเป็นรถเกี่ยวนะฮะ <laughs> เอาแบบนี้ดีกว่าครับ ถ้าผม เก็บรายละเอียดทุกอย่างครับผมคันหนึ่งนี้น่าจะหลายเดือนเลยนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยผม รอรถนี่มาตรงนี้แล้วกันนะครับผมเทตรงนี้เลย ตั้งลำรอก่อน นี่ ต้องขึ้นนิดนึงไหม มานี่แหละ นะฮะ ไป นี่ก็เป็นซับ3ทอนะครับผม นิวยางยนต์นั่นเองครับออกงานอีกแล้วนะฮะ ก็คันนี้มันอยู่ในหมดอยู่แล้วนะผมอยู่ในเกมอยู่แล้ว <laughs> ผมก็ต้องใช้งานเนี่ย ไม่ได้เอาคันอื่นเข้ามาครับผม ไปครับคันนี้ก็ได้ครับผมไม่ใช่ปัญหาฮะ เปลี่ยนรถกึ่งดำกึ่งเกษตรอยู่แล้วนะฮะ นี่ โอเค ไอ้กลางอุ้มแบบทะลุเลยฮะ แหมมันก็เวอร์ไปครับผมนะฮะ ผมไม่ได้เขียนโค้ดให้แบบว่ายกขึ้นก่อนนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยสมจริงเลยฮะ เดี๋ยว ถอยหลังดีก่อนลูกพี่ มันดูไม่ค่อยเท่เลย โอเคครับผมประมาณนี้ ก็เราจบด้วยการเทข้าวนะครับผมนะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วด้วยกันครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะฮะ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับจากช่องน้าป๊อป 3D นะฮะแล้วก็อยากชมแบบไหนคันไหนครับผมนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีเวลาก็จัดให้นะครับผมนะฮะ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม